สวัสดีครับเพื่อนๆชาว It My Ride นะครับผมวันนี้นะครับผมได้โอกาสพิเศษอีกแล้วกับยาง Continental นะครับเมื่อไม่นานที่ผ่านมานี้นะครับผมบริษัท Continental Thailand นะครับหรือว่าผู้จัดจำหน่ายยาง Continental เนี่ยได้เปิดตัวยางซีรีส์ใหม่นะครับซึ่งเป็นชื่อว่า Race Attack สอง ยางตัวนี้นะครับผม Conti Race Attack สองเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของลวดลายที่ Attack ตัวแรกเนี่ย Race หนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวลายฉลามที่เขาเรียกกันติดปากว่าเป็นลายฉลามนะครับสำหรับตัว Race Attack สอง นี้นะครับได้ทำการเปลี่ยนลายใหม่นะครับซึ่งเพิ่มเนื้อที่ของแก้มยางเนี่ยให้มากขึ้นนะครับโดยที่ตัวยางเองยังคงเป็นยาง soft ยาง soft คืออะไรยาง soft ก็คือยางที่สามารถใช้ขับขี่ในการแข่งขัน หรือว่าในสนามนั่นเองนะครับมันก็จะแบ่งออกมาเป็น สาม ประเภทด้วยกันมี soft มี medium แล้วก็มี hard นะครับผมซึ่งทั้งสามอย่างนี้ยังคงเป็นเนื้อยางที่ใช้สำหรับการแข่งขันทั้งนั้นนะครับผมแล้วตัว Race Attack ตัวนี้นะครับผมใส่ยางที่เป็นด้านนอกนะครับทรงแก้มยางเนี่ยจะเป็นยางที่แบบยาง soft เนื้อนุ่มนะครับแล้วก็เพิ่มเนื้อที่ของตรงหน้ายางเนี่ยให้มีความหนามากขึ้นยางตัวนี้ถูกผลิตมาเพื่อสำหรับหนึ่งเลยคนที่ชอบขับขี่ในแบบ Race Attack หรือว่าในสนามนะครับผมสองยางตัวนี้ยังสามารถนำมาขับขี่บนถนนหรือว่าแบบ street นะครับโดยที่เขาได้เคลมไว้ว่าแบ่งประสิทธิภาพการทำงานแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ผมมองอีกมุมหนึ่งคือมันคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองอย่างนะครับคือคุณสามารถเนี่ยขับขี่ในสนามได้อย่างสนุกเร้าใจโดยที่มีพื้นที่ของแก้มยางแล้วก็ความนุ่มของยางเนี่ยยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมแล้วก็พอเอาออกมาขี่ใช้งานแบบ street เนี่ยเวลาคุณออกทริปทีนึงเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรเนี่ยถ้าเป็นยาง soft ทั่วไปเนี่ยปกติเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าหมดเร็วนะครับผมแล้วก็การยึดเกาะถนนเนี่ยมันก็จะบางลงไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราขี่ออกไปแต่เจ้า Conti Race Attack สอง ตัวนี้เนี่ยเนื้อยางตรงกลางเนี่ยจะเป็นเนื้อยางที่หนาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถขับขี่ได้แบบโอ้โหอีกยาวนานตามคอนเซปต์ของ Conti เลยนะครับผมที่สามารถเคลมเอาไว้ถึง หมื่น กิโลเนี่ยขี่ได้แน่นอนสำหรับยางตัวนี้นะครับใครที่ชื่นชอบในแบบขี่ track day ด้วยใช้งานด้วยในตัวเดียวตัวนี้ แนะนำเลย หลังจากที่ได้ลองมันแล้วนะครับกับรถของผมเองนะครับ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ตัวนี้ที่ทำการปรับเปลี่ยนอย่างแรกเลยในเรื่องของสเตอร์นะครับผมจาก สี่สิบสาม ฟันเป็น สี่สิบหก ฟัน แล้วก็ทำการใส่ท่อ full ของ Meef เข้าไปนะครับผมโดยที่เจ้ารถ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องของ Master of Torque อยู่แล้ว แต่ผมได้ทำการปรับเปลี่ยนให้มันมีแรง torque ที่หนักมากขึ้นสำหรับยางตัวนี้เนี่ยยังคงสามารถนะครับผมยังคงสามารถยึดเกาะถนนได้อย่างดีในตอนที่ผมซ้อมนะครับ ปกติเนี่ยสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีสำหรับยาง soft ทั่วไปเนี่ยมันจะเริ่มมีอาการสไลด์ท้ายสไลด์ให้เห็น แล้วก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยแบบมั่นใจเท่าไหร่ แต่กับยางเจ้า Conti Race Attack สอง ตัวนี้เนี่ยมันทำให้ผมสามารถขับขี่ได้นานยิ่งขึ้น เออ คือยาง Conti เนี่ยมันเจ๋งตรงนี้มันเจ๋งตรงที่แบบยิ่งขี่ยิ่งหนึบ ยิ่งขี่ยิ่งหนึบแล้วยิ่งอากาศร้อนนะยางตัวนี้จะเกาะถนนได้ดีมากๆ มันทำให้จากที่เคยซ้อมอยู่ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีนั้น เราสามารถซ้อมได้นานขึ้นถึง สามสิบ หรือ สี่สิบห้า นาที และยางตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาเคลมเขาบอกว่ามันเป็นยางแบบ endurance ก็คือคุณสามารถขับขี่การแข่งขันในแบบว่า สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง แปด ชั่วโมงเนี่ยยางตัวนี้จะคงประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดการใช้งาน รวมไปถึงนะครับผมเจ้าแก้มยางอะไรต่างๆเนี่ยที่เขามีการโครงสร้างในแบบว่าโครงสร้างชิ้นเดียวนะครับผมเป็นเทคโนโลยีในการอบยางที่ให้มีเนื้อยางเนี่ยแต่ compound ที่แตกต่างกัน แต่ตัวเนื้อยางเนี่ยยังเป็นยาง soft เหมือนเดิมนะครับสำหรับยางตัวนี้ก็จะมีไซส์ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับแล้วก็ด้านหลังของผมที่ใส่อยู่นี่ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับสำหรับรถตรงรุ่น ตัวซีรีส์ยางสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Continental Thailand นะครับผมแนะนำเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบการขับขี่แบบเร้าใจ Conti Race Attack สอง ตัวนี้ใช้ดีจริงๆครับ